ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่องตัณหานี้ มีศัพท์แต่เดิมว่าบ่อแห่งตัณหา ทุกคนเกิดมาก็มีตัณหา อาตมาก็มีตัณหา มันก็อยาก หยุดหยุดอยู่งั้นแหละท่าน มันก็อยากหยุดหยุดกันทั้งนั้นแหละ บางทีมัน รู้ตัวก็หยุด พอลืมตัวก็อยาก แล้วอยากที่มันเกินสถานภาพของเรา ว่ากลายเป็นมันก็กลายเป็นความทุกข์สิท่าน ทุกๆวันนี้นะ เพราะบริหารตัณหาไม่อยู่ในขอบเขตจำกัด เพราะการขุดบ่อตัณหาให้เล็กๆเข้าไว้ พอได้พอดีแล้วจะถือว่าล้น ตั้งความหวังเล็กๆเข้าไว้ท่าน เราลงมือทำอย่างจริงจัง เมื่อเราอยากที่สิ่งนั้นนะฮะตั้ง จุดหมายเล็กๆไว้ แล้วลงมือทำอย่างทุ่มเทจริงจังถ้าได้มาถือว่าล้น โอ้โชคดีโชคดีโชคดี นะ กลายเป็นคนโชคดีไป อะไรในโลกนี้ท่าน ถ้าหวังมากนะถ้าหวังน้อยนะฮะถ้าได้เยอะโชคดี เดินไปบิณฑบาตนะท่าน อ่ะวันนี้ ได้ข้าวสักทัพพีนึงก็ พอแล้วไข่เค็มสัก ลูกหนึ่งฟองหนึ่ง เผอิญคนขับรถมายังจำได้ขับรถมาจอดแอด วันนี้มนต์ก่อน โอ้โห โยมใส่ลูกแพรลูกหนึ่งท่าน ใส่ถุงมา แอปเปิลอีกลูกหนึ่งสมัยก่อนนะท่านสมัยปี19อาตมามาอยู่ ข้าวอีกครึ่งบาทโอ้โหโชคดีกะว่าวันนี้นะฮะได้ข้าวต้มไปเนี่ยได้ฉันสองมื้อท่านได้ข้าวไปได้ฉันสองมื้อไปต้มข้าวต้มข้าว แต่ถ้าเรา ตั้งความหวังไว้ ในตัณหาเงี้ยแล้วลงมือทำอย่างจริงจัง บิณฑบาตมันก็ต้องลงมือทำก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระต้องเสกบาตรตั้งอะไรแต่ละท่าน พอตั้งเล็กไว้พอได้เยอะโชคดี นะบ่อแห่งตัณหา ใหญ่ ได้เท่าไหร่ก็พร่อง นะ บ่อตัณหาที่เราตั้งไว้ใหญ่ได้เท่าไหร่ก็พร่องต้องเหนื่อยแต่ไม่เต็มท่าน นัตถิตัณหาสมานาที ว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่ตะลิ่งแห่งตัณหาด้วยท่าน ไม่เต็มหรอกท่าน ที่เพลงเขาร้องว่าผมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มเพราะตัณหามันเยอะ แล้วอยู่คนตัณหาเยอะแล้วไปกระตุ้นกันอะไรกันเนี่ยท่าน มนุษย์ไม่รู้จักเต็มถ้าได้น้อยถือว่าพร่อง แต่เท่าไหร่มันก็พร่องเพราะตั้งความหวังไว้สูงเพราะฉะนั้นหยุดขุดหยุดขยายตัณหา จะนำมาซึ่งความสุข